แม่ค้าส้มตำนะครับ โอดบอกว่าต้องตื่นตีสี่มาซื้อข้าวซื้อของเพื่อมาขายของ แต่ลูกค้าหายไปไหนหมดทำไมเงียบจังเลย เศรษฐกิจจะดีกี่โมงหรอ อุ๊งอิ๊งจะทำทันทีจะกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีกี่โมงหรอ นะอุ๊งอิ๊งมันบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีตามนโยบายเร่งด่วนนะทันที10นโยบายเนี่ยนะ ทันทีคือวันไหนหนอ ทันทีคือระบุเวลาให้ทันหน่อยได้ไหมทันทีคืออีก1เดือนหรืออีกหนึ่งปี <laughs> ทันทีนี่คือกี่โมงไม่ทราบ นะประชาชนรออยู่รอไม่ไหวแล้วตอนนี้ประชาชนรอไม่ไหวแล้ว ห้างเฮิ่งห้างร้านก็เงียบ จนเขาปิดกิจการกันไม่รู้ต่อ กี่อันแล้วตอนนี้ แต่เห็นบอกว่าบางคนโอ้ยหุ้นขึ้นใช่ไหม นะหุ้นขึ้นเศรษฐกิจดีนะ นะครับแหมมันก็หุ้นมันก็ต้องขึ้นแหละนั้นถ้าไม่ขึ้นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วแหละนะ ก็โหก็ดูเจ้าสัวดิ นะเจ้าสัวก็ไปงานทักษิณกันนะแล้วไม่ขึ้นได้ไงอ่ะ ก็มีแต่เศรษฐานั่นแหละ <laughs> นะลูกสาวว่าเป็นขนาดนี้ไม่ขึ้นก็ ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะครับมันก็ต้องขึ้นแหละนะเจ้าสัวเขาไปงานขนาดนั้นนะ นะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจกี่โมงจะดีกี่โมง เนี่ยครับแม่ค้าเนี่ยโอดกันโคนกันเต็มไปหมด ไม่เชื่อก็เข้าไปดูใน TikTok ได้นะ จะเห็น เนี่ยพิมพ์ไปตลาดเงียบเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็ขึ้นมาทุกวันมีมาทุกวัน นะครับ นั่นแหละถ้าเรื่องลุงตู่ป่านนี้โอ้โห รับรองขึ้นยิ่งกว่านี้อีกฮะ นะ ถ้าเรื่องลุงตู่ป่านนี้นะฮะโอ้ย เศรษฐกิจนี่ขึ้นจนมันจะขึ้นยังไงอะนะ เรื่องลุงตู่ป่านนี้กระตุ้นเศรษฐกิจจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นแล้วกระตุ้นอีกกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นน่ะ นะ กระตุ้นแล้วกระตุ้นอีกกระตุ้นไปเรื่อยๆกระตุ้นโหมีทั้งเที่ยวด้วยกันมีคนละครึ่งนะ นะครับโอ้โหตอนนี้โรงแรมโรงเริมนี่เงียบกันไปหมด นะ วันก่อนไอ้มินก็เพิ่งไป ศรีราชาไปอะไรมาบางแสนไป อะไรมาก็เงียบๆนะครับ นะวันก่อนก็ไปเดินไองานอะไรงาน ไอเนี้ยไองานเขาเรียกว่างานสวนสนุกอะที่คาร์นิวัลอะไรทั้งอย่าง ตรงเขามาจัดที่นวนคร โอ้โหวันศุกร์นะแอดมินไปวันศุกร์นะ คือแบบเฮ้ย แบบคนโล่งอ่ะ คือแบบ โอ้โหปกติเคยไปแอดมินเคยไปเขาจัดที่หนึ่งตรงแถว ไทยวัสดุโหคนเยอะมากแน่นเครื่องเล่นคนแน่นเต็มแต่คือไปมาล่าสุดนี่คือแบบ คนไม่มีเลยอ่ะคนน้อยมาก นะครับเนี่ยนะคนซื้อของจับจ่ายอะไรก็น้อยร้านค้าก็โล่งๆนะ อย่างเงี้ย เนี่ยใครไม่เชื่อลองไปเที่ยวดูฮะงานคาร์นิวัลตรง นวนครเนี่ยที่เขามาเปิดเนี่ย นะครับ คนมันน้อยๆยังไงก็ไม่รู้ นะงานวงงานวัดอะไรก็คนน้อยคนน้อยคนน้อย อ่ะจะกระตุ้นอะไรกระตุ้นสักทีเถอะนะครับประชาชนก็รออยู่นะ ทำอะไรก็ทำทันทีนะครับเงินดิจิตอลก็ทำทันทีสักทีเถอะนะ ขายฝันอยู่นั่นแหละยื้อเวลาอยู่นั่นแหละ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ